พริกสกรู สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา บ่ได้จัดเมนูส้มปลาน้อยหางแดงเหิงนะครับ นี่ อันนี้นี่เห็นถุงจังซี่นี่ 500 กรัมนะครับพี่น้อง ลังสิว่า 200 500 กรัมครับ ครึ่งโลนะพี่น้อง 160 บาทส่งฟรี นี่จะเฮ็ดเป็นสองชั้นแบบนี้ นี่ สายส้มมาแล้วเด้อพี่น้อง คุณน้อง นี่หมากพริกโรย โอ้ ย่านแต่น้ำตาออกเลยพี่น้อง บ่ได้กินบักพริกหลายมื้อนะครับ <laughs> ย่านไห้ผมอยู่ มื้อนี้ได้พริกสกรูพวกนะครับพี่น้อง พุ้นเนาะ พริกสกรูของแท้ ซื้อเข้ามัน 20 บาทได้อ้อเยาะหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> น้อยๆ เดียวหนึ่ง ว่า ฮะ ให้ส่ำนี้ก็สิกินส่ำนี้แหละ ปกติ 20 บาทมันกินบ่เบิดนะครับพี่น้อง นี่ แจ่วปลาร้า หางเพิ่นจะแดงแล้วนี่ครับ ส้มปลาน้อยหางแดง กินได้ทั้งโตนะครับ เบิ่ง ข้างในเป็นโป่งๆ บ่เผ็ดครับ เข้าท่าอยู่เด้ล่ะ เผ็ดอยู่อ่อนๆ บ่แม่นว่าเผ็ดแฮง ซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอามากิน แต่มันก็แซ่บดีนะครับ แซ่บพี่น้อง กินข้าวเหนียว พุ้นน่ะ <laughs> มันเป็นก้าง เป็นเสี้ยนออกเลยครับ ถ้าปลามันสดนะ ผมมัก เห็นแบบนี้ได้หลายนะครับพี่น้อง บ่ได้กินเหิงก็คักคือเก่าพี่น้อง หางมันสีแดงแล้วนี่แล้วครับ คำว่าส้มปลาน้อยหางแดง ฝูงบินต่ำครับ อันนี้ก็อยาก เห็น ไปซื้อข้าวเหนียวครับ เป็นตาแซ่บ ผมก็บ่ได้กินกุนเชียงจักเทื่อ คือแต่ตอนยังน้อยๆ แซ่บแซ่บครับ แม่ซื้อมาให้กินก่อนไปโรงเรียน ฉีกออกพุ้นนะครับ นี่แหละ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นแล้วก็ปลามันสดนะครับ ก้างมันสิซอยออกแบบว่าเป็นอันไผอันมันเลยครับ จวดจ้าด เนื้อแดงเลย คัก สด กับแกล้มก็คักแท้ๆ เด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้นะครับ ฉีกกินเพลินเลยอย่างนี้ เอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง ส้มปลาน้อยหางแดง ถุงที่บ่าวแดงปาดนี่ครึ่งกิโล มันบ่น้อยนะครับ มันหลายโตอยู่ หลายแฮงเลยแหละครับ ไผอยากกินอยากชิมกะทักเข้ามานะครับผม ส้มปลาน้อยส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คน กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้อง ให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่ แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่าน ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ